สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันเสาร์ ฝนตกพี่น้องอากาศครึ้ม ผู้ใดอากาศอึมครึมละ ฝนสิตกอีกอยู่ได้นี่ฝนหัวก็หยุด ก็เลยฟ้าวมาปล่อยงัวเลี้ยง เพื่อมัน เพื่อมันตกอีกก็จะได้ไล่เขาคอกนะให้มันกินหญ้าจักชั่วโมงสองชั่วโมงนะพี่น้อง เพราะว่าเฮา บ่มีหันมีเฟืองไปให้มันเนาะ มีเฟืองกะมันก็บ่ค่อยกินดอกมันเปียกฝน นี่เขาก็จะมาปล่อยให้มันกินหญ้าก่อนในป่ายางแบบนี้ก่อน พอเพิ่นได้ตุนไว้ในท้องเพิ่นสักหน่อย น้ำหนาวออกไป หนาว ไปทางใต้เพิ่น เพราะมันแล่นเขาแต่ป่ามันคน ปล่อยเลี้ยงแบบนี้ล่ะ ฝนหยุดแล้วพี่น้องก็เลยมาปล่อยเลี้ยงแต่ว่าคาดการณ์ว่ามันสิตกลงมาอีกอยู่นี่มันครึ้ม บ่โดนมันสิตกมาอีก งัวได้กินหญ้าจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็ยังไข้ กินหญ้าคา มักกินหญ้าคาขนาดได้งัวตัวนี้ หญ้าคามันกิน คนเห็นบ่มันกินหญ้าคา งัวน้อย ย่านมันแล่นพี่น้องมันเพราะว่าอากาศแบบนี้มันหาว ต้องต้องอยู่ไกลๆมันเดี๋ยวมันสิแล่น อากาศเย็นๆแบบนี้มันสิหาวมันสิพากันแล่น แล่นแล้วมันสิเอาบ่ทัน ต้องลัดอยู่ทางหน้ามันเลย หายโอ้ยออกไปข้างนอกพุ่น เขาก็จักสิลงรูปหยังให้หมู่เจ้าเบิ่ง เนาะ เพราะว่าเปิดสร้างรายได้แล้วก็เลยต้องลงทุกมื้อนะ ผู้ใดรำคาญก็ ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องคันเบิ่งข่อยบ่ได้ก็บล็อกข่อยไปโลดก็ได้ข่อยบ่ว่าดอก ก็เลยต้องมีคลิปนั้นคลิปนี้ลงให้หมู่เจ้าเบิ่งเรื่อยๆ บ่ได้ไปไสเนาะเลี้ยงแต่งัวอยู่แต่ไร่แต่นามันก็เลยต้องได้ลงแต่คลิปแบบเก่าๆเดิมๆ บางคนก็จะว่า ช่วงนี้ ว่าวุ่นกันหลายคนได้พี่น้องช่วงนี้ โฆษณาในสตรีม หายไหม ของข่อยบ่หายได้พี่น้องอยู่คือเก่า ข่อยเข้าไปเบิ่งอยู่คือเก่าจ้ะ มันเป็นนำระบบมันละมั้งพี่น้องแต่ว่าคนออกมาเว้าหลายเด้ ของข่อยก็หายของข่อยก็หายผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าหายหายเบิดเนาะ มันอาจจะเป็นนำระบบมันก็ได้โอระบบ error ระบบเออนะพี่น้อง ระบบ error นะพี่น้อง แต่ของข่อยบ่หายมันก็อยู่คือเก่าของมันนั่นแหละ อากาศทางนี้ฝนตกเด้อพี่น้องทางบ้านข่อยอุดรไหมฝนตก ตกเบิดคืนเมื่อเช้าเมื่อคืนก็ตกเมื่อเช้านี่ก็ตก เนี่ย แต่ว่ากันดีนะเกี่ยวข้าวดอออกแล้วเนาะ ช่วงนี้เขาเขากลางเขาเจ้ากำลังสิเริ่มเกี่ยวข้าวกลาง ดีนะคนบ่ทันได้ลงมือเกี่ยวเพราะว่ามันฝนตกลงมาก่อน ข้าวกลางแก่เต็มที่แล้วเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวกันแล้วนี่พี่น้อง ฝนดีคักปีนี้จนมาสิเดือนตุลาจนสิสิ้นเดือนแล้วยังมีฝนอยู่เนาะ ฝนดีคักพี่น้องผู้ใดได้ใส่ข้าวใหญ่ได้ผลดีได้ปีนี้ คุเทื่อฝนมันถิ่มช่วงตั้งแต่เดือน กันยาตุลาก็เริ่มเบิดฝนแล้วได้ทุกปีเป็นบางปีคือว่าแหละเนาะ ปีนี้ฝนยังก็บ่ทันเบิดอยู่ล่ะบางหาจนสิสิ้นเดือนตุลาแล้วจนสิออกพรรษาแล้วฝนยังบ่ทันเบิดอยู่ มื้ออื่นนี่ก็ออกพรรษาแล้วพี่น้อง นี่ก็จะอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าบ่ได้กรีดยางว่าฝนตกก็เลยบ่ได้มากรีดยาง รอบนี้บ่ได้เลยบ่ได้ว่าหยดน้ำกรดบ่ทัน เบิดเลยน้ำยางน้ำยางไปกับน้ำ จังไดก็ฝากได้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อพี่น้องสามช่องทางเนาะ ช่องทางที่หนึ่งก็คือ YouTube เด้อข่อยเฮ็ด YouTube นั่นเด้อพี่น้อง ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยล่ะ ช่องทางที่สองกับทางเพจของเฮานั่นแหละเพจนาดงฟาร์มเด้อพี่น้องกดเข้าไปมันจะตึงขึ้นมาโลดดอก ช่องทางที่สามกับ Facebook ของข่อย ชื่อข่อยล่ะพี่น้องสมยงดงชาลีเด้อพิมพ์เข้าไปให้กำลังใจกันได้เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ เอาคลิป มาฝากพี่ฝากน้องพอได้มีคลิปลงพอบ่ได้หายเหงา เหงากันนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะพี่น้อง